ขอซื้อยาหน่อยได้ไหมครับ
ยาอะไรคะ
ยาไปน่ารักกับใครได้ไหมครับ
โอ้ถ้าไม่ซื้อของออกไปเลยค่ะ
หมอครับอย่าเพิ่งไล่ผมสิครับผมรักหมอจริงๆนะครับ
ไม่ต้องมารักค่ะหมอมีแฟนแล้ว
โอ้ยหมอ เป็นชูได้ปะ
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่
หมอถามทำไมอ่ะ
อยากรู้เปิดมาให้ดูหน่อยสิ
นิดเดียวเองครับหมอมีแค่สิบเจ็ดล้านเอง
อ่ะเย็นนี้ไปกินข้าวกันเลย
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ก็ต้องง่ายอย่างนี้ละค่ะอายุขนาดนี้แล้ว
ครับเดี๋ยวมารับนะครับตั้งใจทำงานนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ไม่ต้องการกำลังใจค่ะ
แล้วต้องการอะไรอะครับ
ต้องการกำลังโอนมากกว่าค่ะ
โอ้ย
โอนเลยไหมคะ
โอ้ผมให้ได้ไม่เยอะนะครับ
เท่าไหร่คะ
เอาไปก่อนแปดล้านแล้วกัน อันนี้แค่บัญชีเดียวนะครับผมยังมีอีกสามสิบแปดบัญชีอะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นมารับนะครับ
เจอกันนะคะ
ครับผม
ไม่ได้หึงครับ แต่อะไรที่มันเป็นของกู กูไม่ชอบให้ใครมายุ่ง
หนูเคยได้ยินมาว่า
อ่า
ถ้าผู้หญิงข้างบนเล็ก
อ่า
ข้างล่างจะใหญ่
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
แต่สำหรับหนู
อ่าฮะ
ข้างบนใหญ่
อ่าฮะ
ข้างล่าง
ใหญ่
ใครบอกเหม็น
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ เขาว่าผู้ชายสีเก่งหูสีตึงติ
ฮะ
เขาว่าผู้ชายสีเก่งหูสีตึงติ
อิหยังก่อน
เขาว่าผู้ชายสีเก่งหูสีตึงติ
อ๋อกินเลยกินเลยประทันหิว
ขี่ดีบ่ขี่จักรยาน
โอ้ยก็ดีเนาะกันบ่ดีก็มาสิขี่มา
ดีซ้ำไหน
อุ้ยโดยเฉพาะจักรยานท่านข่อยขี่น่ะเด้อ
มันเป็นยังไงยาย
มันบ่มีอ่าน
เจ้านั่งมองไหน
เอากะนั่งมองเหล็กก็โดมันนั่นดิ เออสองมือกำแห้ง
เออ
ก้าวขาขึ้นจัง
เออเออเออ
ชุกกลับ โอ้
เป็นยังไงล่ะยายย่ำจะซุบเข้าไปฮะ
เออ ไปเลยถีบมาน้ำทาง
สิถีบมาเลย
จังแรง จังแรงจังแรงจังแรงแต่แต่แรงแต่แรงแต่แต่แรง ตกหลุมดังหัว เอ้ยจันดอกพอแต่ลงโลดเลย
ลงรถ
สี่นาหลุมเลย
ด่ามัน
ผากไว้ก่อนนะคะกับเจอกันประมาณนี้
มันขึ้นยังสิไปเอาอีกอยู่
ว่าจะไหวว่า
เมื่อตอนปีใหม่ ผมยืมเงินเพื่อนมาห้าร้อย เมื่อวานมันโทรมาถามผม พี่ เงินที่ยืมไปอ่ะเมื่อไรจะใช้ ผมบอกว่าผมใช้หมดไปนานแล้ว มันบอกว่ายัง บอกว่าผมใช้หมดไปนานแล้วมันก็เที่ยงอยู่งั้นบอกมันบอกว่ายัง พอยืมปุ๊บ ผมก็ใช้ปั๊บเลย ใช่ป่ะ มันบอกว่ายังยังยังอยู่งั้นอะ ปวดหัวกับมันเนี่ย